วันนี้วันพระใหญ่เราก็ไปสั่งสมบุญกันนะ สั่งสมบุญกันเถิดประเสริฐนัก บุญที่เราทำนั้นจะติดตามตัวเราเหมือนเงาตามตัวไปจนกว่าจะถึงฝั่งของพระนิพพานนะ บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทุกระดับ ตั้งแต่ปุถุชนคนธรรมดาจนกระทั่งถึงพระอริยเจ้านะ บุญคือที่พึ่งไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาก็ตาม ต้องอาศัยบุญ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงอาศัยบุญบารมี จึงทำให้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุข มีโชค มีลาภ มีวาสนา เล่าเรียนศึกษาก็สำเร็จได้โดยง่าย ทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร